สวัสดีค่ะ Guten Tag วันนี้เราก็จะมาทำต้มจืดแตงกวานะคะ เราจะใช้แตงกวานะคะ แตงกวาจีนนะคะ นี่ค่ะ เราไปเลือกเอาผลที่ว่ามีขนาดใหญ่นะคะ ค่อนข้างจะแก่แล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องยัดไส้ด้วยหมูบดนะคะ ข้างใน ถ้าเราเอาซื้ออันเล็กๆมาปุ๊บเราก็จะทำแตงกวายัดไส้ไม่ได้ค่ะ เราจะต้มเหมือนต้มจืดนะคะ ปะค่ะ ทำเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแตงนะคะ ภาษาเยอรมันเรียกคัวเกอร์ อันนี้เราก็ เราก็คว้านเอาเมล็ดออกนะคะ เมล็ดก็ยังไม่ได้แก่เมล็ดอ่อนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะเอาหมูบดนะคะ ที่เราคลุกเกลือพริกไทยเรียบร้อยนำมายัดใส่ตรงเนี้ยค่ะ รูตรงกลางเนี่ยค่ะ วันนี้เราจะมาต้มจืดนะคะ ต้มจืดแตงกวาค่ะ ต้มคล้ายๆต้มจืดมะระนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมายัดไส้หมูบดข้างในกันนะคะ นี่ก็เป็นหมูนะคะ ที่เราหมักพริกไทยเกลือค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมายัดไส้ในแตงกวาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แตงกวายัดไส้หมูบดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำรอนะคะ แล้วก็จะใส่แตงกวาลงไปค่ะ ต้มจืดแตงกวานะคะ วันนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นน้ำซุปที่เราต้มเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปด้วยนะคะ ใส่แตงกวายัดไส้หมูสับลงไปเลยค่ะ เรียบร้อย เยอะมาก เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราตัดผงนะคะ ที่เป็นฟองออก เดี๋ยวเรารอให้แตงกวาสุกค่ะ เราไม่ปรุงอะไรมากนะคะ เพราะว่าหมูเรานั้นหมักเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วรสชาติก็จะออกหวานแตงกวาก็หวานอยู่แล้วนะคะ เราใส่แค่ผงคนอร์นะคะ แล้วก็น้ำซุปที่เราต้มให้เดือด แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะในการทำกับข้าวเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาโรยด้วยรากผักชีนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอให้เดือดสุกดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบนึงนะคะ ต้มจืดแตงกวานะคะกำลังเดือดเลยค่ะ อื้อหือหอมกลิ่นน้ำซุปนะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ กำลังเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้แตงกวาและหมูสุกนะคะผักชีค่ะ
ต้น
เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ต้นผักชีกับต้นหอมที่เราหั่นไว้นะคะ เพิ่มความหอมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยเลยนะคะ
ตักข้าวสวยร้อนๆมารับประทานด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจ ให้มีแรงทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ